เอากระดาษทรายขัดลูกสูบแล้วทำการปัดเงาด้วยไขปลาวาฬ ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับ จากกรณีที่มี FC ถามเราเข้ามานะว่าเอาอย่างที่บอกนั่นแหละว่าเอากระดาษทรายมาขัดลูกสูบแล้วทำการเอาไขปลาวาฬมาปัดให้มันเงานะครับ มันจะได้ไหมนะครับคำตอบของเราอยู่ตรงนี้นะครับว่าไม่ว่าจะเป็นกระบอกสูบนะหรือว่าลูกสูบนะถ้าหากว่าเราไปทำการเอากระดาษทรายไปขัดปั๊บเนี่ยนะสมมุติว่าเรากระดาษทรายไปขัดนะอันนี้เดี๋ยวจะซูมให้ดูไม่รู้ว่าจะซูมเห็นหรือเปล่านะลายที่กระบอกสูบลายที่ลูกสูบเห็นไหมมันจะมีลายเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่เห็นไหมเนี่ยบริเวณกรอบเห็นไหมมันจะเป็นลายเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่นะครับทุกท่านนะเดี๋ยวเอียงแสงเอียงให้เห็นก่อนเมื่อกี้ยังเห็นอยู่นะมันจะเป็นลายเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่อย่างที่ทุกท่านได้เห็นนะตามนี้เลยนะเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นลายเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ ลายพวกนี้รู้ไหมว่ามันทำหน้าที่อะไร ลายที่ทุกท่านได้เห็นเป็นเส้นเป็นเส้นอยู่ตามลูกสูบเนี่ยก็คือลายที่มีไว้สำหรับให้น้ำมันมาเกาะนะมีไว้น้ำมันมาเกาะนะน้ำมันตัวนี้จะช่วยเคลือบผิวลดความร้อนลดการเสียดสีระหว่างลูกสูบกับกระบอกสูบลงไปนะทีนี้ถ้าหากว่าเราเอากระดาษทรายมาขัดนะเรากระดาษทรายมาขัดเนี่ยอย่างที่ทุกท่านได้เห็นเนี่ยไอ้ลายๆพวกเนี้ยนะไอ้ลายๆเส้นพวกเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมไอ้ลายเส้นพวกเนี้ยที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับถ้าเรากระดาษทรายมาขัดออกปั๊บลายพวกนี้หายไปพอลายมันหายไปกลายเป็นอะไรกลายเป็นไม่มีพื้นที่ให้น้ำมันเข้ามาเกาะอยู่ตามลูกสูบนะแล้วทีนี้ถ้าเราไปขัดปั๊บนะครับลูกสูบเนี่ยมันจะสึกหรอเขาเรียกว่าลูกสูบสึกหรอพอลูกสูบมันสึกหรอช่องว่างระหว่างลูกสูบกับกระบอกสูบมันก็มากขึ้นพอมันมากขึ้นทีนี้อะไรเกิดอะไรขึ้นก็คือเกิดเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กภายในเครื่องยนต์นั่นเองก็คือเสียงดังของช่องว่างระหว่างลูกสูบกับกระบอกสูบเพียงแค่ท่านเอากระดาษทรายมาลูบนิดหน่อยมันก็สึกไปเป็นไมครอนแล้วนะครับพี่น้อง FC นะทีนี้นะครับหลายๆคนก็ยังคงไม่รู้กับคำว่ายังไม่เข้าใจกับคำว่าขัดกระบอกสูบนะขัดกระบอกสูบขัดเงาคืออะไรคำว่าขัดกระบอกสูบให้มันเงานะครับก็คือการใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดอาจจะเบอร์800เบอร์ 1,200อะไรก็ว่ากันไปในการขัดกระบอกสูบนะไม่ได้หมายความว่าขัดให้มันเงาเหมือนกระจกนะตรงนี้ให้เข้าใจนะครับว่าคำว่าขัดเงาก็คือใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดไม่ได้ปัดให้มันเงานะต่อให้คุณปัดให้มันเงายังไงก็ตามเราสังเกตไหมอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ต่อให้คุณปัดมาเงาแค่ไหนก็ตาม แหวนมันจะรูดกันกับกระบอกสูบ ลูกสูบมันจะเสียดสีกันกับกระบอกสูบเนี่ย มันก็หายไป มันก็ไม่เงาอยู่ดี ดังนั้นการปัดเงาจึงไม่มีผลนะ การปัดเงาไม่มีผลนะ ทีนี้การขัดหยาบเนี่ยเขาจะขัดในรถสองจังหวะเพื่อให้กระบอกสูบมันเป็นรอยเป็นลายลึกๆ เป็นลายเส้นลึกๆ เพื่อให้น้ำมันเข้าไปอยู่ในช่องว่างตรงที่มันเป็นลาย แต่ถ้าเป็นรถสี่จังหวะนะเขาจะขัดเงาหรือว่าขัดละเอียดนี่แหละนะ ให้มันมีลายแต่ว่าให้มันมีลายน้อยนะ ถ้ารถสี่จังหวะมีลายเยอะๆ รถจะกินน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องแห้งโดยที่ไม่ควันนะ เหมือนกันเช่นเดียวกันกับลูกสูบเนี่ยนะครับ FC ลูกสูบเนี่ยถ้าเราไปขัดออก ต่อให้คุณขัดเงาแค่ไหนก็ตาม ต่อให้คุณขัดเงาแค่ไหนก็ตามนะ ยิ่งขัดมันก็ยิ่งหลวม และเวลาใช้งานมันก็เป็นแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม เห็นยัง เนี่ยมันก็เสียดสีกัน มันก็สึกหรอออกไปอยู่ดี ดังนั้นนะเวลาที่เราจะประกอบเครื่องเนี่ยนะถ้าเป็นไปได้นะเขามีแต่จะสร้างเขามีแต่จะให้ลายมันอยู่เหมือนเดิม เพราะว่ายิ่งลายมีอยู่ลูกสูบมันก็ยิ่งโตนะยิ่งโตโอกาสที่ลูกสูบมันจะสะบัดภายในกระบอกสูบเนี่ยนะมันก็ลดน้อยลงไปนะครับพี่น้อง FC นะถ้าหากว่าในกรณีที่ลูกสูบสึกลงไปแบบเนี้ยนะสมมุติว่าลูกสูบสึกลงไปปอกดีแหวนดีอยากจะถอดออกมาเนี่ยมาเช็คมาขัดทำวาล์วทำอะไรก็แล้วแต่มาเจอลูกสูบแบบเนี้ยที่มันสึกหรอลง มันจะมีเสียงดังถูกไหมให้เรานะเอาลูกสูบตัวเนี้ยไปทำการต้มน้ำมันนี่แหละนะต้มน้ำมันต้มจาระบีอะไรก็แล้วแต่สูตรนะหรือใครจะใช้ไฟแก๊สลนไฟแก๊สเผาก็แล้วแต่นะได้เหมือนกันนะเวลาที่เราเอาไปต้มเอาไปเผานะสำหรับลูกสูบเนี่ยนะมันก็จะขยายตัวขึ้นมาอีกนิดนึงนะไม่ได้หมายความว่ามันจะขยายตัวขึ้นมาเยอะแต่ว่ามันก็ขยายตัวขึ้นมาอีกนิดนึงนั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะก็เอาไปลองทำดูก็แล้วกันดังนั้นนะการขัดเงาปัดไขปลาวาฬปัดวีนอนอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีผลเลยนะครับมันไม่มีผลเลยเพียงแค่มันเงาพอเราประกอบเข้าไปติดเครื่องสักนาที2นาทีผมเชื่อว่าไอ้เงาที่คุณปัดมันหายไปแล้วเพราะว่าลูกสูบกระบอกสูบมันวิ่งขึ้นวิ่งลงนี่กี่พันรอบต่อนาทีล่ะใช่ไหมตรงนี้ให้เข้าใจนะครับเพื่อนๆก็เอาละคลิปนี้ขอตอบเพื่อนๆพี่น้อง FC เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ